สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์เปิดร้านปกตินะครับ เปิดร้านทำงานเหมือนเดิมนะครับ ปิดเฉพาะวันเสาร์นะครับ เอ่อตัวนี้เป็นชิ้นส่วนของเครื่อง smash นะครับ ที่ ลูกค้าถอดเองแล้วใส่กระสอบมานะครับ แกะเองแล้วใส่กระสอบมานะครับ เดี๋ยวพามาดูตัวเครื่อง เขาบอกว่าข้อเหวี่ยงมันไม่หมุนนะครับ ยันขาสตาร์ทไม่ลงนะครับ ก็ได้ทำการตรวจเช็คแล้วนะครับ มันไม่หมุนจริงๆนะครับ ที่แรก แต่ตอนนี้ผมได้ เอ่อหรือเจอสาเหตุแล้วนะครับ สาเหตุก็คือ แผ่นเหล็ก ตัวนี้นะครับ เนี่ย นี่คืออยู่ที่เดิมเลยนะ มันเข้ามาขัด กับตัวมัดไฟนะครับ กับจานไฟ กับล้อแม่เหล็ก เอ่อ มัดไฟกับล้อแม่เหล็กนะครับ มันหักออกจากตรงไหน มันมาจาก ชุดแคมนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นเหล็ก ที่มันปิดกับตัว ตัวลดกำลังอัดนะครับ ของ smash จะชอบหักนะครับ พอหักปุ๊บก็หล่นลงมาตรงนี้ครับ พอหล่นลงมาก็ นี่ครับ ก็มาติด อยู่ในล้อแม่เหล็กนะครับ ก็ให้ก็ทีนี้เครื่องก็ไม่หมุนนะครับ ของใครครับ เจ้าบาทครับ มาต่อกันนะครับ พอดีมีพัสดุมาส่งนะครับ ก็ ถึงไหนแล้ว ถึงเหล็ก ตัวนี้มันหักนะครับ ของ smash จะชอบหัก จะชอบหัก หักแล้วคันนี้กับ มันเข้ามาขัดที่ตรงล้อแม่เหล็กนะครับ แต่เครื่องแกก็ต้องทำใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ข้อเหวี่ยงหมุนได้แล้วนะครับ แต่ก่อนหมุนไม่ได้นะครับ แต่ก่อนหมุนไม่ได้ ตอนยกมาหมุนไม่ได้ ที่แรกคิดว่า เอ่อ น่าจะเป็นลูกที่แรกนะ คิดว่าน่าจะเป็นลูกปืนข้อเหวี่ยง พังนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ก็ คงจะได้ล้างอีกเยอะครับ ลูกค้าเขาลื้อมาเองนะครับ ผมมาถอดแค่ตรงนี้เฉยๆนะครับ แค่ฝาครอบจานไฟนะครับ อย่างเดียวนะครับ ที่เหลือเขาก็ แกะเองเขานะครับ ทีนี้ก็รอแจ้งลูกค้าครับ ว่าจะหมดเท่าไหร่นะครับ รอแจ้งราคานะครับ ก็ น่าจะได้ทำลูกแหวน นะครับทำแค่ท่อนบนนะครับ แล้วก็ล้างประกอบท่อนล่างนะครับ เปลี่ยนพวก ประเก็นพวกอะไรใหม่เพราะว่า เขาถอดมาเองนะครับ ถ้า สมมุติว่าถ้า เขาไม่ได้ถอดเองนะครับ ถ้าเขายกมาให้ผม คงจะไม่ได้รื้อเยอะขนาดนี้นะครับ ถ้ายกมาให้ช่างทำนะครับ เพราะว่าเราดูเราจะรู้เลยนะครับ คือถ้าแกะฝาครอบออกแล้วเจอตัวนี้หัก เราก็ต้องเดาแล้วว่ามันต้องมีอะไรมาขัดอยู่ข้างล่างนะครับ นะก็รอแจ้งลูกค้านะครับสำหรับคันนี้ Smash Junior นะครับ ไปแล้วครับ พบกันคลิป ต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ